อืม เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำ
อันนี้คือติดข้าวเหนียว
ลายเกิน ตัวทีตัวที กับข้าวมื้อแรกครับ ทาง นาลาครับอันนี้อะไรครับ
แตงกวา
แตงกวานึกว่า มะละกอ เดี๋ยวมากินข้าวมื้อแรกกันด้วยครับพี่น้องครับ ได้ข่าวว่า เห็นคุณหงคุณว่า คุณแม่เป็นคนเห็นกับข้าวไว้ทาน โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ผมก็จะแม่นดีใจ ต้อนรับดีแกงอะไรนะคะ แกงอะไรนะคะ
แกงเหลือง
แกงเหลืองโอเค แกงเหลือง แม่แม่ทำใช่ไหมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แม่ทำกับข้าวไว้รอด้วยไงล่ะ
ดูยิ้มไม่หุบเลย
ข้าวสวย
ข้าวสวย
คนสวยไหม
สวย
คนสวยไหม
พริกแกงใต้
ก็เดี๋ยวมากินข้าว คาบแรกมื้อแรกที่ นาราเหมือนมากินข้าวนอกบ้านไกลเนาะ จากศรีสะเกษมานะครับ พันเกือบ สองพัน กิโลนะครับเดี๋ยวคำแรก นะครับ อันนี้คือแกง
แนะนำอันนี้เป็น
แกงเหลือง
แกงเหลืองปลากระพง
ปลากระพง
ยอดมะพร้าว
อืมน้ำลาย อันนี้คือแกง
ผัดหมูพริกแกงใต้
ผักหมูพริกแกงใต้อันนี้คือ ปลาดุก
ไม่ใช่ปลาดุกแม่เขาเรียกปลา
ฮะ
ปลาทอดขมิ้น
ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ ปลาลำพัน
อ๋อปลาลำพันลำพึงลำพันคิดถึงแต่เธอ
ทอดขมิ้น
ไหน มันเหมือนมันเหมือนปลาดุกอะ แต่มันไม่ใช่มันเป็นปลาลำพัน ก็เดี๋ยวเรามากินอะไรก่อนดีกินแตงก่อนดีกว่า อ่า อืมเหมือนเหมือนแตงที่บ้านเราเลย
กวนตีน มันลืมเปิดไหม
แนะนำให้กินอะไรก่อน
แกงเหลือง
แกงเหลืองใช่ไหม
แกงเหลืองกับปลาทอด
ก่อนเลยนะ แนะนำให้กินนี่ก่อนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวชิมเลย
อุ้ย
โอ้ย ตกใจหมดเลย
ไปเงิน
ไหน แกงเหลืองใช่ไหม
ใช่
อร่อย อืมเดี๋ยวกินคำนึง
ไม่กินน้ำหนึ่ง
อืม เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ต่อไปอะไรลูก
ปลาทอด
ปลาทอดโอเค เจ้าบ้านอย่าเพิ่งกินนะ
กินคู่กับ
กินคู่กับอะไรลูก
อันนี้
อันนี้โอเคกินคู่กันใช่ไหม ต้องกินคู่กันเอาตามน้องเขาบอก กินคู่กันกับอะไรนะ
อะไร
ผัดพริกแกงใต้
พริกแกงใต้โอเคเนี่ยกินคนอันละอย่างดีกว่าจะได้รู้รส อืม ปลาอะไรนะ
ปลาลำพัน
ปลาลำพันทอดขมิ้น
ปลาลำพัน อันนี้หมูลำพัน <laughs> ยังจะเล่นได้
อืม
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อย โอเค ครับ
ครับ
เดี๋ยวกินเลยโอเคเรากินกันเลยครับมามันกล้องอยู่นั่นแหละ
ตากล้องอยู่นั่นแหละ
เอานะ อืม
กินเลย
อืมกินเผ็ดเป็นไหม กินเผ็ดเป็นไหม
กินเผ็ดได้ไหม
อืม นี่ชิ้นนี้มันจะหวาน แน่กินเผ็ดเป็นไหม อ่ะชิ้นนี้
ขอบคุณค่ะ
หวานหวาน อืม ปลาปลากินได้ไหม กินได้โอเคในชิ้นนี้ชิ้นนี้กรอบ โอเค
คือ ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมโอเค กินเลยลูกกินเลยตามสบายเลย
คือเขินแทนนะเนี่ย
ตัก
เจ้าบ้านทำตัวไม่ถูก
อร่อยนะ ตามสบายเลยลูก กินสบายเป็นบ้าน
คิดว่าเป็นบ้านตัวเอง
กินสบายเป็นบ้านตัวเองนะลูกนะ อ่ะบาย แม่ไม่กินข้าวแม่กินข้าวนะครับผมครับขอบคุณมากๆนะครับกับข้าวมื้อนี้ครับอร่อยมากๆเลยครับแม่ ที่บ้านกินเผ็ดกว่านี้ครับครับ ส้มตำผมใส่พริกประมาณสี่สิบห้าสิบลูกครับ
พี่โม
มีแต่พริกจริงจริง
ที่โม้จริงๆจริงๆนะลูก
มีแต่พริกมีแต่พริกจริง
สี่สิบห้าสิบเม็ดจริงๆที่บ้านกินอย่างนั้น
เดี๋ยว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 
ส้มตำ
อันนี้คือติดข้าวเหนียว
ลาสุด ตัวสีตัวสีคือไม่ไม่ไม่
ติดข้าวเหนียวที่บ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ข้าวเจ้าหรืออะไร
เอาโทรศัพท์พี่มาหน่อย
มันมัน โอ้ยอันนี้ที่นิสัยอีหลี ไม่ถ้าเป็นข้าวเจ้าหรืออะไรเวลาที่มันเป็นอะไรประเภทย่างหรือทอดอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเนี้ยผมจะกินอย่างนี้จริงๆใช่ถูกต้องลูกเนี่ยกินอย่างนี้จริงๆ
มันฟิน
ติดนิสัยมา
อันนี้
เมื่อกี้มือไป
อันนี้มันข้าวสวยนะ
ฮะไม่ตอนแรกไม่ตอนแรกจะจะทำอย่างนี้จะบีจะบีแค่เนื้อปลามาแล้วก็มาใส่นี่แต่เมื่อกี้คือมันลืมแล้วบีเนื้อปลา
แล้วมีเนื้อปลา
มาแล้วมาใส่นี่แล้วก็อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะมันฟินนะลูกเนาะกินแบบนี้มันได้อรรถรส น้อง
มันคือข้าวสวยไม่ใช่ข้าวเหนียว
น้องเขายังรู้เลยมันฟิน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะลูกเนาะตามสบายเลยลูกถือว่าเป็นบ้านตัวเองแล้วกัน
กินกับช้อนดีกว่า
ได้ได้ได้ ข่อยไม่ใส่มือไปเลยเอาโอเคไปเดินทางต่อ มือมันไปเอง
ได้ได้แม่ก็กินแบบนี้
ใช่ไหม
ใช่
ขอโทษขอโทษมือมันไปเองอะ ไปแบบไม่รู้ตัวเลย
<laughs>
อาจจะบีเฉยๆจริงๆแล้วแต่ว่ามันเอามาเอ้า มันอยู่ท่านี้แล้วเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมอยู่ท่านี้แล้วใช่ไหม ครับบอเป็นยังเอ้า ถึงที่ต่อ
พรุ่งนี้เอาข้าวเหนียวไหมคะ
แม่ แม่ครับ ตอนแรกผมจะรอ จะรอเกี่ยวข้าวที่บ้านจะเอาข้าวใหม่ที่บ้านมาฝากปรากฏแว่ว่า แม่หัวเราะด้วย
<laughs> ยังเล่น
ดีใจ ปรากฏว่า อ่า
ข่าวมี
ด่วนมาก่อนเลยตอนแรกผมว่าจะมาวันที่
ยี่สิบสอง
ที่เท่าไหร่นะที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับแต่ทีนี้คือ ด่วนมาเลยดีกว่าเพราะว่ายี่สิบสองก็ติดติดเลือกตั้งอีกที่บ้านเขาเลือกตั้งอบตครับ
เหมือนกัน
ครับ ครับยี่สิบแปดก็เลยคิดว่ามันก็มาแบบรีบๆเหมือนเดิมก็เลยมาเลยดีกว่า ที่บ้านจะเกี่ยวข้าวประมาณประมาณวันที่ยี่สิบครับเป็นข้าวใหม่ด้วย ครับเดี๋ยวผมจะส่งมาให้นะครับ ครับ ครับพี่น้องครับนี่คืออาหารมื้อแรกเนาะขอบคุณมากๆนะครับเจ้าบ้าน
ค่ะ
แต่รู้สึกว่า
คือเจ้าบ้านนั่งเงียบกิ๊บ
แต่รู้สึกว่าเราทำตัวเป็นเจ้าบ้าน ก็เป็นไงเมื่อย อ่า กับข้าวแม่อร่อยมาก นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยครับที่ทำกับข้าวให้ทานวันนี้นะครับแล้วก็อ่า ครับแตงก็อร่อยมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาอาหารอีกอย่างหนึ่งมาให้กินเป็นอาหารพื้นบ้านของใต้เขาเรียกข้าวยำ
ใช่ไหม อยากกิน
เออข้าวยำสมุนไพร
อยากกินครับ
เดี๋ยวตอนเช้าแม่ไปซื้อให้เพราะเรายังไม่ตื่น <laughs> ว่า ว่าหงยังไม่ตื่น
ตายแล้ว
ต้องตื่นเช้าอะ
เอ่อ ครับ ตามนะมีอะไรจะพูดไหมลูก <laughs> พูดหน่อยพูดหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเค ปอไหนนะปอไหนนะ
ชื่อ
ปห้า
อ้าวนึกว่าปอโท จะเล่น น้องบอกเล่นเร็ว ครับ
โอเค
โอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกของผมที่นาลานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ เหนื่อย <laughs> เมื่อกี้มือไปเอง